หนูว่าด้านเต้นหนูอะรู้สึกว่าเต้นได้ดีขึ้นเยอะมากๆจากตอนแรกที่ <laughs> ไม่ค่อยรับท่าเท่าไหร่ค่ะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบเข้าใจท่ามากขึ้นแล้วก็แบบเต้นได้แบบคล่องแคล่วแล้วก็ตามครูได้มากขึ้น
หนูคิดว่าเป็นในเรื่องของพวกแบบการจำท่าแล้วก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คิดว่าพัฒนาสุด
รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นเพราะว่าได้ซ้อมเต้น ทุกอาทิตย์ได้ออกกำลังกายด้วย จากที่ไม่เคยทำมานาน
รู้สึกว่าแบบยืดได้เยอะขึ้น จากตอนแรกแบบว่ายืดนิดนึงก็เจ็บแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าลายเต้นก็รู้สึกว่าสามารถเต้นให้ใหญ่ขึ้นได้ค่ะ จากตอนแรกแบบเต้นลายเต้นเล็กๆ
รู้สึกว่าพัฒนาทักษะเรื่อง inner ในการเป็นไอดอลค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าการเป็นไอดอลกับการเป็นนักเต้นของแพรเองอะจะรู้สึกว่ามันจะต่างกัน คือการเป็นไอดอลมันจะมีความน่ารักความสดใสแต่การเป็นนักเต้นคือจะเน้นเรื่องท่าเต้นอย่างเดียวจะไม่มี inner รู้สึกว่าพัฒนาในเรื่องของ inner ในการเป็นไอดอลมากขึ้นเลยค่ะ
คิดว่าตัวเองแบบมีความเป็นตัวเองมากขึ้นแบบจากที่แบบเท่ก็แบบเริ่มมาน่ารักมากขึ้นค่ะ
ว่าหนูต้องพัฒนาด้านการเต้นแล้วก็ลายเต้นต้องใหญ่ขึ้นแล้วก็มี energy ดูสดใสมากกว่านี้
Energy อะค่ะแบบพอถึงช่วงกลางเพลงหรือว่าช่วงท้ายเพลงหนูแบบแอบ drop บ้างเพราะว่าเหนื่อยค่ะต้องออกกำลังกายเพิ่ม
หนูชอบคิดคิดไปเรื่อยตอนเต้นว่าแบบต่อไปคืออะไรนะสุดท้ายหนูลืมว่ามันถึงท่อนแล้ว
รู้สึกกดดันมากค่ะเพราะว่าเพลงใหม่ยังแบบจำท่าได้ไม่ครบแต่ว่าก็จะพยายามฝึกซ้อมแล้วก็ซ้อมทุกวันค่ะ
ก็แอบกังวลอยู่ แต่ว่าจะพยายามเต็มที่ค่ะ
รู้สึกกดดันนิดหน่อยค่ะ แบบว่าทุกคนก็แบบว่าเก่งกันมากๆ รู้สึกว่าต้องพยายามมากกว่านี้แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
กดดันมากค่ะ เอาจริงๆเป็นความรู้สึกที่ กลับมาเจออีกครั้งแล้วก็ไม่ชินสักทีอะไรเงี้ยแบบตื่นเต้น
จริงๆก็กดดันแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะแบบมันลุ้นว่าแบบเออจะได้ไหมอะไรอย่างงี้แต่ก็ทำไม่ได้ก็ก็ได้หน่อย
แอบนิดนึงค่ะ แต่ก็ถือว่าทำเต็มที่สุดๆ
เอาจริงๆไม่อยากจะกดดันตัวเองรู้สึกแค่ว่าอยากทำให้หลังจากเนี้ยมีความสุขเก็บความสุขมากแบบมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
กดดันค่ะ ตื่นเต้นมากก็คือพยายามหนักมากเลยค่ะ
สุดๆค่ะ
พี่แพรละกัน เพราะว่าเรียกว่าอะไรอะเขาเต้นสวย มีแรง แล้วก็หน้าตาน่ารักค่ะ
เพราะคนที่หนูคิดว่าตึงแบบตึงมากๆสำหรับหนูก็คือพี่แพรค่ะ เพราะว่าพี่แพรเป็นคนที่แบบดูมีความพร้อมในการเป็นไอดอลในหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ
ถ้าภาพรวมหนูว่าแบบน้องชิลิน น้องก็คือแบบ อู้หูไอดอลสุดๆ
น้องชิลินตึงสุดเพราะว่าน้องน่ารักมากเอาจริงหนูแบบโอชิน้องมากชอบน้องที่สุด
ให้ชิลินเลย เพราะว่าคือแค่น้องขยับร่างกายอะความออร่าความไอดอลของน้องคือมันเปล่งประกายระเบิดตู้มออกมา
ชิรินชอบมากเพราะว่าน้องเขาเต้น energy ดีมากเต้นได้แล้วแบบเสียงเขาเพราะอะคิดว่าถ้าร้องเพลงก็น่าจะเพราะมากแล้วแบบเหมือนเป็นคนที่แบบรู้สึกเป็นผู้หญิงที่เห็นแล้วผู้หญิงด้วยกันเองก็ชอบไง
เราคิดว่าเออน้องชิลิน เพราะว่าน้องก็แบบ born to be แบบเกิดมาเพื่อเป็นไอดอลอ่ะเขาสดใสแล้วก็แบบส่งพลังตัวเองถึงใจคนที่มองจริงๆอ่ะ
หนูว่าน่าจะเป็นหลินค่ะ เพราะว่าหลินเป็นคนที่สดใสตลอดเวลาเต้นเก่งจำท่าง่ายมากคืออย่างนี้เลย
คิดค่ะ <laughs> มั่นใจไว้ก่อน <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่ว่าอ่ะคือทำเต็มที่มาเท่านี้แล้วยังไงก็รู้สึกว่าต้องได้รับคัดเลือกบ้างแหละค่ะ
สำหรับหนูหนูคิดว่าให้ห้าสิบห้าสิบค่ะ เพราะว่าส่วนตัวหนูยังพัฒนาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็แต่ว่าด้านที่เราดี <laughs> คือมีแค่ร้องเพลง แต่ว่าด้านเต้นอะยังต้องพัฒนาอีกเยอะเลย
ตอนนี้มีความคิดว่าหนูว่าหนูน่าจะติด เพราะว่าหนูเต้นเก่งค่ะ
อันนี้ห้าสิบห้าสิบค่ะ แต่ถ้าเกิดได้เป็นก็จะดีใจมากๆ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
เป็นไหม หนูจะเต็มที่ค่ะ แต่ว่า part เต้นหนูมั่นใจค่ะ
คิดว่าจะได้เป็นไหมหนูขอ manifest ว่าได้เป็นค่ะ
คิดว่าถ้าพยายามอีกมากขึ้นก็อาจจะค่ะ
<laughs> ถ้าถ้าคิดเข้าข้างตัวเองก็อยากเป็นแต่แบบเป็นก็ได้
อยากเป็น member หลักมากๆค่ะ แล้วก็ตั้งใจมากๆ แล้วก็พยายามมากๆ จะเป็นให้ได้ค่ะ
หนูค่ะหนึ่ง <laughs> มีหนูมีชิลินมีน้องดิวแล้วก็อีกสองคนจริงๆที่มองไว้ว่าแบบเฮ้ยดูชายออกมาเลยคือน้องเพชรค่ะแล้วก็ จริงๆลังเลสองคนนี้มากระหว่างชิชากับน้องพิมมุกค่ะ
หนูคิดว่ามีพี่แพรแน่นอน แล้วก็ อาจจะมีพี่ดิว พี่มุพี่พิมุ พี่ชิชาค่ะ แล้วก็ถ้ามีพี่ชิชาก็อยากให้มีชิลินด้วยค่ะ
หนูคิดว่าอ่ะมีน้องชิลินแล้วแน่ๆมีพี่เดีย น้องดิวน่าจะ เข้า แล้วก็แบบ มีเราได้ไหมมีเราด้วยได้ไหม <laughs> ยากจังเลยคนสุดท้ายเก็บให้ทุกคนเลือกดีกว่าค่ะ
น้องดิว พี่แพร ชีหลิน พี่ชิชา แล้วก็หนู
ชื่อที่หนึ่งหนูว่ามีหลินแล้วหนึ่งแล้วก็มีน้ำเพชรมีพี่พี่แพร แล้วก็พี่เดีย แต่พี่ดิวด้วย
มีที่เล็งไว้มีพี่เดีย พี่หลิน พี่ชิชา พี่ แพร แล้วก็อาจจะพี่เพน ก็อาจจะเป็นหนูสมาชิกคนที่หกก็ได้
มี ชิลิน มีหนู แล้วก็ น้องพิมมุ เพน ชิชา
ชิลิน แพรไหมจัง น้องเพชร พี่เดีย แล้วก็ พิมุ ห้าคนค่ะ
มีพี่แพร น้องชิลิน เดีย พี่มุ แล้วก็หนูไง
หนูคิดว่าส่วนตัวทุกคนไม่ได้มีความผิดพลาดตรงไหนเลยค่ะแค่ คอนเซปต์วงในตอนนี้มันแบบว่าอาจจะไม่ได้เข้ากับ character ของทุกคนแต่ว่าหนูเชื่อค่ะว่าทุกคนมีความพยายามแล้วก็ตั้งใจมากๆค่ะ
หนูว่า ทุกคนยังขาดการแสดงออกทางหน้าตาค่ะว่าแบบ เต้น cheer up คนดูหรือว่า ยิ้มเยอะๆอะไรอย่างนี้
หนูว่าทุกคนอ่ะต้องมีลายเต้นที่ใหญ่กว่านี้ แล้วก็มี energy มีแรงในการเต้นในการฝึกทุกๆวันค่ะ แต่ก็เข้าใจว่าทุกๆคนก็คงเหนื่อยในหน้าที่ของตัวเอง
อาจจะเป็นนี่อาจจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของใครหลาย ๆ คนหนูคิดว่าเขาอาจจะแบบ ยังไม่ค่อยชินหรือว่าแบบประสบเก็บประสบการณ์น้อยอยู่หนูคิดว่าถ้าไม่ติดหนูก็คิดว่าเขาคงได้ประสบการณ์จากที่นี่เยอะมาก ๆ ค่ะ
อยากให้เด็กเอ่อน้องๆค่ะแบบว่ามีออร่าแบบความมั่นใจในการเต้นมากขึ้นแสดงสีหน้าอะไรมากขึ้นแบบเล่นกล้องเล่นกับแฟนคลับอะไรอย่างนี้มากขึ้นค่ะใช่แล้วก็บางทีบางอย่างอาจจะมากเกินไปก็อยากให้น้องแบบเออคงความเป็นไอดอลหน่อยเพราะว่าอยากได้ความน่ารักน่ารักใสๆอะไรแบบนี้ค่ะ
หลักๆหนูคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ energy ที่ต้องแบบว่าพยายามทำให้มันแบบ แบบว่าอย่างเงี้ยค่ะ
คิดภาพในอนาคตว่าแบบอยากไปยืนอยู่จุดตรงไหนอะแบบว่า เคยอยากเป็นใครเคยอยากเป็นอะไรวันนี้มีโอกาสแล้วก็ทำให้มันเต็มที่
ดูศิลปินที่ชอบค่ะ แล้วก็ฟังเพลง กรี๊ดในห้องน้ำ
สำหรับตัวหนูหนูก็จะ ทบทวนกับตัวเองค่ะว่าเราทำผิดพลาดตรงไหนแล้วก็แบบ นั่งอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง นั่งร้องเพลงนั่งฟังเพลงไปพลางๆแล้วก็คิดไปด้วยว่าเออเนี่ยตัวเนี้ยเราผิดพลาดจริงๆนะแล้วเราค่อยกลับมาแก้ไข
เข้าไปหาพวกเพื่อนๆในทีมแล้วก็ทักบอกพ่อกับแม่ว่าเออวันนี้เหนื่อยนะขอกำลังใจหน่อยทางบ้านแล้วก็เพื่อนๆก็ให้กำลังใจอย่างดีเลย
กินของอร่อยก่อนเลยอันดับแรกก็คือต้องกินของอร่อยก่อนของอร่อยคือมาอันดับหนึ่งค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือนอนค่ะ <laughs>
เหมือนถ้าเรายังทำได้ไม่เต็มที่ที่สุดมันก็รู้สึกว่าแบบมันยังไม่ได้อะมันต้องทำได้อีกมันยิ่งต้องทำได้อีกอะค่ะก็เลยแบบว่าฮึบแล้วก็โอเคงั้นเราพยายามใหม่แล้วก็ลองทำอีกแล้วมันก็จะทำได้เองค่ะ